นี่ครับเพื่อนๆได้ครับ นี่ครับ
อ้อมไหม
สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาหาปลากันนะครับ ทอดแห นี่ดูชมครับ ที่อ่างเก็บน้ำรัชโลทรนะครับ พอได้ปลาอยู่ครับ นี่ดูดูดู ชมเขียว โอ้โห ไม่ค่อย บานเท่าไหร่ มาดูจะได้ปลาไหม รอชมรอชม
โอ้หวานไม่โตเลยครับ สวย
สวยใช่ไหม ขออีกสักเดือนได้ไหมให้เบาๆก่อน ติดถ้า action cam ห้าลุยลงโอ้โหนี่ครับ รอชมกันครับ แสงสวยแล้วครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทอดแหกันครับ มืดอีกแล้ว แสงตัดยังไงวะมืดไวแท้ ที่ยังแสงสวยอยู่เลย ชมกันชมกัน
ปลาเต็ม ไม่โดนหรือเปล่า
เจอไหมเจอเจอครับเจอครับ ตัวเล็กก็เจอครับ นี่ครับเพื่อนๆได้ครับ ทอดแหที่อ่างเก็บน้ำรัชโลทรครับเพื่อนๆ โหเมื่อกี้หมานมากเลยครับเพื่อนๆจะให้ดูนี่ ยกไม่ไหว หนักมาก ให้ตัวครับเพื่อน นี่ครับ
สองตัวเลย
ผมนี่ได้สองตัวนะครับ ชมเราชมเราชม นี่ครับ
อ้อมไหม
ได้ไหม
ไม่เดินอ้อมเลยเห็นมันเดินอยู่
ปุ๊บปุ๊บ ถอยมาถอยมาก่อน ผมนี่ก็ได้อีกตัวหนึ่งเพื่อนมาอีกแล้ว หมานหมานอยู่ครับดูครับดูครับ
อืม
ยังไงทุกชมชม ไซส์กำลังสวย แดดเดียวครับพอได้ทำแดดเดียว หมานหมานเหมือนเดิมครับเพื่อน อ่างเก็บน้ำรัชโลธรครับเพื่อนดูครับชมติดตามมันด้วยครับฝากติดตามไปด้วย สวยงามเสมอนะครับ อ่างเก็บน้ำรัชโลธรครับ
หาขาออกก่อน
แห่นี้หลายตัวแล้วครับ
นี่รูปไหลตีนขึ้นวะ
ได้ไปแล้วเจ็ดแปดตัวครับเพื่อน
จกตีน
ครับนี่ครับโหได้ครับ โหมนี่หลายตัวเลยครับ เพื่อนดู
ที่อยู่กลาง
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
หมอจะจิกอย่างนี้
หายตัวครับ ดูดูดู หมานหมานเหมือนเดิมครับ ได้มาแล้วได้มาแล้วกำลังปลดครับ นี่ครับเพื่อนได้แล้ว เจอหลุมปลานิลครับเพื่อน ได้เป็นสิบตัวแล้วครับหลุมนี้
อืม
ยังไม่หมดนะครับยังไม่หมด
ได้พัน ได้พันเจ้าแล้ว
เสร็จแล้ว
ตัวใหญ่เลยตัวใหญ่เลยเลย
งานตัวใหญ่ครับหลุมตัวใหญ่
ได้แล้ว
ได้ยัง
ได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วครับเพื่อนดู ลุ้นไซส์ใหญ่ไหม ที่เราเดินทางมาก็สองกิโลแล้วครับ
โอ้ตัวนี้ข้างตัวนี้
ฮะ
มาแล้วครับได้แล้วนี่ได้แล้วครับ สามขีดกว่า ไซส์สวยไซส์สวยครับเพื่อน ปลานิลหลุมนี้เยอะมากครับ ได้หมานมากเลย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อครับว่าโคมนี้จะได้เท่าไหร่ แต่สิบกว่าตัวแล้วครับเพื่อน
แล้วพอจะ ฟันหน่อย
ไปครับ กระมังครับ ที่อ่างเก็บน้ำรัชโลธรเพื่อนครับเราทอดกลางคืนนะครับ บรรยากาศยามคืนครับนี่ครับ เลย
คุณมา